สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เจมี่คาราเกอร์ทำนายล่วงหน้าลิเวอร์พูลจะเจองานหนักแน่ที่เอทิฮัดแต่น่าจะได้รับผลการแข่งขันที่ดีและไม่แพ้กลับมาสโมสรลิเวอร์พูลมีคิวงอทำศึกพรีเมียร์ลีกคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ด้วยการออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่น เอทิฮัดสเตเดียมและเกมนัดนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆสำหรับลิเวอร์พูลเพราะว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้วล่ะก็จะทำให้ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาเป็นทีมจ่าฝูงแบบโดดๆเป็นครั้งแรก ในฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นถือได้ว่าเป็นเกมที่มีเดิมพันสูงมากๆเพราะทั้งสองทีมต่างก็ไม่ อยากที่จะเป็นผู้พ่ายแพ้ในเกมนัดนี้เพราะต่างก็เป็นทีมที่ถูกมองว่ากำลังเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูล ก็ได้ออกมาพูดถึงความน่าจะเป็นของเกมการแข่งขันนัดนี้ผ่านรายการเดอะหัวและทางช่องสกายสปอร์ตพร้อมทั้งทำนายผลการแข่งขันในเกมนัดนี้โดยกล่าวว่าในสายตาผมแล้วผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะต้องเจองานที่ยากลำบากอย่างแน่นอนในการบุกเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนและมันจะไม่ใช่งานง่ายของลิเวอร์พูลเกมนัดนี้ผมมองว่าเป็นน้องๆเกมที่มีแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นเดิมพันและผมมองว่าผลเสมอในเกมนัดนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของทั้งสอง ทีมและผมก็เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะถึงขั้นพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้เว้นเสียแต่ว่านักเตะลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้จะถูกใบแดงไล่ออกจากสนามเพราะเมื่อทีมหรือผู้เล่นไม่เท่ากันทีม ที่มีผู้เล่นน้อยกว่าก็คือทีมที่สมควรจะได้รับความพ่ายแพ้ผมมองว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีเป็นอย่างมากพวกเขาออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมและนักเตะแต่ละคนนั้น ก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดี ดังนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่ได้จะพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้จริงอยู่ที่ลิเวอร์พูล มีสถิติย่ำแย่ในการบุกมาเยือนเอทิฮัดเพราะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นแต่สำหรับเกมนัดนี้มันจะแตกต่างออกไปเรามีกองหลังชั้นยอดที่กำลังโชว์ฟอร์มระดับโลกอย่างฟานไดทีมของเรามีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกอย่างอลิสซงเบเกอร์ ดังนั้นเรื่องเกมรับผมจึงมั่นใจหายห่วงว่า เราจะถูกเจาะประตูไม่เกินหนึ่งลูกอย่างแน่นอนในเกมนัดนี้และเราจะเอาชนะแมนซิตี้ได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นตำแหน่งกองหน้านั้นจะสามารถยิงประตูคู่แข่งได้เกินหนึ่งประตูหรือไม่เพราะถ้าทำได้ทีมของเราก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะในเกมนัดนี้ผมได้ยินมาว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังลุ้นผู้เล่นหลายรายที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมทีมชาติว่าจะพร้อมลงสนามหรือไม่ซึ่งผมมองว่านักเตะทุกคนของพวกเขาน่าจะพร้อมสำหรับเกมนัดนี้แต่สิ่งที่ทำให้ผมเบาใจไปได้มากเลยก็คือพวกเขาไม่มีเควินเดอบรอยกองกลางคนสำคัญอยู่ในสนามในเกมนัดนี้ซึ่งนั่นอาจจะเป็นข้อได้เปรียบของลิเวอร์พูล แต่ผมก็เชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลามีแผนรับมือกับเกมนัดนี้อยู่แล้ว ดังนั้นผมมองว่าเกมนัดนี้จะเล่นกันอย่างสนุกและเป็นเกมระดับคุณภาพ โดยผลการแข่งขันนัดนี้น่าจะจบลงที่ หนึ่งหนึ่ง และแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งคะแนน ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลการแข่งขันที่ตัวผมยอมรับได้ เจมี่คาราเกอร์กล่าวทิ้งท้าย แฟนหงส์ได้เฮยืนยันสี่นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ สามารถกลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้ว และพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมพบแมนซิตี้เสาร์นี้ถือเป็นข่าวดีเป็นอย่างมากก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญในวันเสาร์นี้ หลังมีรายงานออกมาว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ตัวผู้เล่นสี่คนกลับคืนสู่ทีม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บไปในช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่แน่นปึกก่อนที่จะบุกไปเยือนแมนซิตี้ และถือได้ว่าการกลับมาฝึกซ้อมของผู้เล่นคนสำคัญทั้ง สี่คนนี้จะสามารถสร้างความฮึกเหิมให้กับทีมได้เป็นอย่างดี โดยตามรายงานล่าสุดจากลิเวอร์พูลเอโคได้ออกมาตีข่าวว่า ในตอนนี้มีคำยืนยันแล้วว่าสี่นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงก่อนหน้านี้อย่างเคอร์ติสโจน อิบราฮิมาโคนาเต้ โจโกเมส และไรอันกราเวนเบิร์ตนั้นสามารถกลับมาลงฝึกซ้อม session กับเพื่อนร่วมทีมได้ โดยตามกำหนดการนั้นผู้เล่นทั้งสี่คนนี้จะต้องเข้ามารายงานตัวที่สนามฝึกซ้อมแล้ว Extra Training Center ที่เคิร์กบีในวันพฤหัสบดีนี้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญในวันเสาร์นี้ ในขณะที่สี่ผู้เล่นที่กลับไปรับใช้ทีมชาติของตัวเองในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ อลิสสันเบเกอร์ ลุยดิอาส และดาวินนูเยสนั้นได้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวและเดินทางกลับมาถึงที่สโมสรลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีคิวลงฝึกซ้อม session วันพฤหัสบดีกับเพื่อนร่วมทีมรายอื่นๆ ด้วยเช่นเดียวกัน โดยคาดว่าผู้เล่นจากโซนอเมริกาใต้นี้น่าจะมีสภาพความฟิตที่เพียงพอ และพร้อมสำหรับการลงสนามในเกมวันเสาร์นี้อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องรอคำแถลงการจากเจอร์เก้นคล็อปอีกทีว่าผู้เล่นเหล่านี้จะพร้อมสำหรับเกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามก็มีคำยืนยันว่าในตอนนี้ยังไม่มีวี่แววของติอาโกอันคันทารา และสเตฟานบาเชติดที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ และยังไม่มีกำหนดการคืนสนามแต่อย่างใด แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าทางเจอร์เก้นคล็อปนั้น น่าจะจัดตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างแน่นอน โดยคาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเกมลิเวอร์พูลพบแมนซิตี้มีดังนี้ อลิสันเบเกอร์ เทโรนอเล็กซานเดอร์อาร์โนล โจเอลมาติป เวอร์กิลฟานได คอสตาซิมิกัส อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิก โซบอไซ เคอร์ติสโจน โมฮัมเหม็ดซาลา ดิโอโกโชตา ดาวินนูเนส แล้วเพื่อนหลักครับคิดว่าลิเวอร์พูลชุดนี้จะพอสู้กับผู้เล่นของแมนซิตี้และได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจกลับถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่ ตำนานออกโรงยกแข้งใหม่ลิเวอร์พูล เปรียบเหมือนเจอราร์ด จอห์นบาร์นปีกรระดับตำนานของลิเวอร์พูล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายกย่องโดมินิกโซบอสไลกองกลางกัปตันทีมชาติฮังการีมีคุณภาพและฝีเท้าใกล้เคียงกับสตีเวนเจอราร์ดอดีตมิดฟิลด์กัปตันทีมหงส์แดงดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีย้ายยอจากแอร์เบไลซิกมาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์และกลายเป็นกำลังสำคัญในทีมของกุนซือเยอร์เกนคล็อปทันที โดยลงสนามไปแล้ว สิบเจ็ด เกมซัดไป สอง ประตูและทำได้ สอง แอสซิสต์ขณะเดียวกันนับตั้งแต่ออกสตาร์ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โซบอสไลยังโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวาวาแทบทุกเกม และทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลยกระดับขึ้นมาจากปีที่แล้วอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้บานก็อดที่จะนึกถึงเจอราร์ดไม่ได้บานกล่าวว่า เขาทำให้ผมนึกถึงสตีเวนเจอราร์ด ในระดับหนึ่ง เพราะคุณไม่จำเป็นต้องใช้งานกองกลางแบบ box to box ในการเล่นเกมรับและเกมรุกไปพร้อมๆกันแต่เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถทำได้ ปัจจุบันลิเวอร์พูลรั้งอันดับสองในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยมีแต้มตาม หลังจากฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแต้มเดียวเท่านั้น และทั้งสองทีมมีคิวจะพบกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ